นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยกับสื่อมวลชนภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกรณีการชุมนุมทางการเมืองของของกลุ่มทะลุฟ้า ที่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ว่า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีความเป็นห่วงถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่ยังมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่ และเป็นช่วงสำคัญที่กำลังให้ประชาชนคนไทยทุกคนให้ความร่วมมือ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่ต้องการให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่อยากให้กลับไปเหมือนในอดีตในช่วงที่มีการชุมนุม แล้วอาจจะมีเหตุการณ์บานปลายเกิดขึ้น ดังนั้นจึงขอร้องให้ประชาชนกลุ่มทะลุฟ้าหลีกเลี่ยงในการออกมาชุมนุม เพราะหากออกมาในช่วงนี้ก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมาย และในหลายส่วนที่ต้องส่งฟ้องหากส่งฟ้องแล้วมีการดำเนินการผิดเงื่อนไขของการที่ศาลให้ประกันตัวก็ต้องโดนคุมขัง ดังนั้น จึงขอให้ผู้ที่ถูกดำเนินคดีแล้วพิจารณาในส่วนนี้ด้วย ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้นโยบายอย่างต่อเนื่องว่าให้เจ้าหน้าที่ต้องดูแลความสงบเรียบร้อย โดยให้ยึดกฎหมายที่มีอยู่ดำเนินการอย่างระมัดระวัง รวมทั้งการสลายการชุมนุมก็ขอให้ยึดหลักสากลเป็นหลัก นอกจากนี้ให้มีการระงับเหตุรุนแรงที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะจากผู้ชุมนุม ขณะนี้ไม่ใช่มีเพียงผลกระทบต่อประชาชนทั่วไป ทั้งในส่วนของการจราจรและการทำลายทรัพย์สินของราชการอย่างที่ปรากฏในข่าวอย่างต่อเนื่อง มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยวิธีการต่างๆ พร้อมย้ำว่า ทุกอย่างต้องดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิด โดยเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นในการดำเนินการเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยกับบ้านเมืองโดยเร็ว